สวัสดี อ้าวยังกล่องกล่องมันเออตรงนี้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด รีวิว Toy ในคลิปนี้เราก็จะมา review Complete Selection Modification Kabuto Sector เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วนของหน้ากล่องนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Kabuto Mark Form นะฮะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ซึ่งในตัวเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยจะไม่มีแบบนี้นะครับ และด้านข้างนะก็จะมาพร้อมกับชื่อ csm นะครับ ปกติเลย อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น kabuto ตอนที่ Cast Off แล้วนั่นเองนะครับ และด้านบนก็จะมาพร้อมกับโลโก้เซกแบบนี้นะครับ สีแดงลายคาบูโตะเลยนะ เอาละเรามาแกะกล่องดูด้านในกันครับ โอเค ของที่ให้มานะครับ คู่มือ แล้วก็นี่เลย เยอะไหม ไม่เยอะหรอก ก็เหมือนเดิมเท่าเดิมทุกอย่างนะครับ วายวายใจเย็นนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Kabuto Sector นะครับ ซึ่ง detail รายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ มันก็ปิดได้ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นด้วงแบบนี้ได้นะครับ โอเค ชึบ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  Clock Up นั่นเองนะ ก็จะมาพร้อมกับนี่ตีนตุ๊กแกนะครับ แล้วก็ตัวรังถ่านเขาอยู่ด้านในนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันทีหลัง อันนี้อีกฝั่งหนึ่งเป็น Clock Up แต่เป็น Clock Up แบบ dummy นะ มันก็จะเล่นไม่ได้ เล่นได้แค่ฝั่งเดียวนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเข็มขัดนะ มาดูกันเลย โอ้ เดี๋ยวนะ เขายึดมาเลยนะเนี่ย หลังจากที่เราเคยเล่นตัว bootleg ไปใช่ไหม อันนี้มาตัวของแท้แล้วนะครับ csm หนึ่งจุดห้า นะ ก็ยังคงวัสดุเดิมครับ ที่มีความแข็งแรงนะ แล้วก็ลงสีได้ดีมากเช่นเคยครับผม ไม่มีหลุด คิว ซี แบบว่าสีเลอะสีเปิดนะ อันนี้ดีมาก แล้วก็สายเข็มขัด นี่ด้านหลังก็ยังคงเป็นสายผ้านะครับ วัสดุดี แล้วก็ล็อกปึ๊บแน่นหนานะครับ โอเค แจ๋วเลยนะ เดี๋ยวลองมาใส่ตัวไดซ่ากัน จัดการเอามาใส่ตัวไดซ่าเรียบร้อยนะคุณผู้ชม มันก็จะเข้ารูปแบบนี้ ซึ่งก็สวยดีนะครับ ถ้ามันใส่ตรงพุงผมเนี่ย มันก็น่าจะเท่อยู่นะ แต่ผมว่า review แบบเนี้ยมันง่ายกว่านะครับ เห็นภาพชัดดีนะ มา ต่อไปตัว Kabuto Sector นะครับ อันนี้เนี่ยมีความเหมือนในหนังมากกว่าตัวไหนๆเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้คือทางฝั่งของแท้นะ เออ ของก๊อปไม่นับ ยังไม่นับนะครับ ของแท้เนี่ยก็จะมี ดี เอ็กซ์ Legend และก็ csm หนึ่งจุดศูนย์ นะ ยังมีความคล้ายนะครับ ไม่ถึงกับเหมือนมากนะ แต่อันนี้เนี่ยเหมือนในหนังเป๊ะๆเลยนะครับ ดูจากตรงนี้ฮะ ในหนังเนี่ยมันจะไม่ใช่สีเงินเหมือนกับ หนึ่งจุดศูนย์ นะ มันจะเป็นสีออกดำๆแบบนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแสงลอดออกมานะครับ ตามนั้น มา เรามาลองกดเล่นเสียงกันดูครับ ตัวนี้ใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อน แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ ตอนเปิดสวิตช์เนี่ยไม่มีไฟนะ นี่ มีแต่เสียงนะครับ ก็มาลองกดเล่นเสียงดู ว้าว ว้าว ว้าเล่นอะไรวะเนี่ย กดเลขหนึ่งนะครับ จะเป็นการจับตัว Sector แบบนี้เหมือนกับที่เทนโดทำนะฮะ ก็ลองกันอีกสักรอบ ประมาณนี้ครับ ลองหักดวงขึ้น มีไฟแล้วนะ เห็นไหมว่าถึงมันจะดำๆเนี่ย แต่ไฟมันลอดออกมาได้นะ อืม เป็นเคลียร์ใส แต่ลงสีเหมือนสีทึบนะครับ อันนี้ถือว่าดี รายละเอียดทำมาดีนะครับ โอเค เรามาเฮนชินกันดีกว่านะ เฮนชิน ลำดับเสียงทำมาได้ดีกว่าตัว หนึ่งจุดศูนย์ นะฮะ ก็ทำให้มันดูมีความแตกต่างนะ โอเค เดี๋ยวมาลองกดเล่นเสียง one two three ดูนะครับ ดูซิว่าจะเป็นเสียงอะไรนะ อันนี้เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย นานี่ ไม่เปลี่ยนเลยเหรอ เป็นเสียงเดิมตลอดเลย หรือมันไม่มีเสียงอื่นแล้ว หรือไง ไป cast off กัน Cast off อันนี้สิดี smooth มาก การ cast off เนี่ย ถ้าเป็นของที่เราเคย review กันไปนะครับ ตอน cast off มันจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ไม่อยากจะพูดถึงมัน ไองาน bootleg เนี่ย สำหรับผมเนี่ย ของแท้ แกนตรงเนี้ย เนี่ย แกนเนี่ย ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ และก็เวลาเราเล่นโยกไปโยกมาบ่อยๆเนี่ย มันไม่หลวมนะ แล้วมันก็ smooth อย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละครับ โอเค ต่อไป clock up กูก็โตแล้วนะ เล่นอะไรเป็นเด็กไปได้ ต่อไป one two three rider kick Rider kick จะเต็มเช่นเคยนะฮะ แล้วก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ที่ไม่มีเสียงชาร์จนะ เดี๋ยวมาลองเล่นกัน กดปุ่มสอง หนึ่งครั้ง แบบนี้นะครับ แล้วก็ one อืม มันจะไม่ชาร์จ แบบนี้นะครับ โอเคไหม โอเคเนาะ นี่แหละครับ คือของแท้ อันนี้แถมให้นะ จะเป็นลูกเล่นของตอนที่ Final Episode นะครับ หรือว่าตอนสุดท้ายนั่นเองนะฮะ มาลองดูว่าเขาใส่เสียงอะไรมาให้เรานะครับ เริ่มที่แปลงร่างก่อน แคสโต อันนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ กดเลขสามนะครับ แล้วก็กลับมา จากนั้นก็ดึงออกครับ เห็นไหมว่ามันจะต่างไปนะ เสียงจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆแหละ ที่เขาใส่มาเนาะ ซึ่งถามว่าเล่นยากไหม ไม่ยาก คู่มือมีนะครับ <laughs> ก็เงินของท่านนะครับ ตัดสินใจกันเอาเอง ส่วนตัวผมของแท้ดีที่สุดนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการ review CSM Kabuto Zector เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าของแท้ยังไงก็ดีที่สุดนะ เพียงแต่ของก๊อปเนี่ยเขาใส่ลูกเล่นอะไรที่ของแท้ควรจะมีเขาก็ใส่มาหมดนะครับ แต่เรื่องคุณภาพวัสดุ สี หรือแม้แต่แสงเนี่ย สู้งานแท้ไม่ได้เลยนะ ส่วนอันนี้ข้อเสียก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีเลย ข้อเสียก็คือมันแพงครับ และก็เสียงมันน้อย แค่นั้นแหละ <laughs> โอเค คุณผู้ชมและคุณผู้ชมล่ะ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ next review นะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย